ผมก็ไม่กล้าผมก็ไม่กล้าไปไอ้นี่ครับ <laughs>
เราตอนนี้ในหมู่บ้านเราเองก็ระบาดมากมีทั้งผู้ค้าผู้เสพผู้ค้าก็ตามจับกันไม่เลิกผู้เสพก็ตามจับกันอยู่ตลอดเวลานะครับ คือมันเป็นลูกหลานของเราทุกคนนะฮะพวกเราสละเวลาสักนิดใครมีข้อมูลอะไร ที่เป็นประโยชน์ก็แจ้งที่ผมได้ตลอดเวลานะครับเรื่องยาเสพติด ช่วยกัน แล้วยังมีสอทออีกสองท่านนะครับ ครับพี่เจ๋งกับ พี่ลาดครับ
โมบายทีม นะครับเป็นภาษาอังกฤษ อ่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือจัดทีมงาน คณะทำงานนะครับเรื่องของการสร้างชุมชนเข้มแข็ง มั่นคงของอ่าในเรื่องของของชาตินะครับของชาติ และก็ความมั่นคงในระดับพื้นที่
อวยพรนิดนึงครับ ให้นี่ครับพี่น้องประชาชนลูกหลานที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับพ่อใหญ่สูงสุดในที่แล้ว
ก็ขออวยพร
เอาใกล้ๆหน่อยไหมหน่อยยาย
ก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวหัวนาจงเจริญมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
โอ้โห และ ขอเปิดประชุมณบัดนี้
ขอให้พิธีกรเจริญรุ่งเรือง
โอสาธุ ไม่รีบรับเลย
ทำให้สำเร็จด้วยนะ
ครับ ขอเปิดประชุมณบัดนี้
ขอเปิดประชุมณบัดนี้
ครับ ยายเพิ่งไป บ้านของคุณแม่ วันนี้เรามีผู้อาวุโสนะครับผู้มีภูมิปัญญาประการแรกเรายอมรับได้ว่าคุณยายบุญมีอายุสูงสุดในที่นี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นผมที่สิ่งที่ผมจะขอพี่น้องก็คือประการแรกให้เรายกมือไหว้ผู้อาวุโส ข้อที่สองคือถ้าเรามองดูว่าซ้ายขวาหน้าหลังใครที่อายุน้อยก็ยกมือไหว้ผู้อาวุโสที่นั่งอยู่ที่นี้ ไหว้กันเองนะครับประการแรกครับขอประการแรกไหว้ผู้อาวุโสครับสวัสดีครับคุณยายครับ ครับข้อสองครับซ้ายขวาหน้าหลังครับสวัสดีครับสวัสดีท่านครับสวัสดีคุณลุงครับสวัสดีคุณลุงนะครับสวัสดีด้านหลังด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ครับ ที่มันเสพเพราะว่ามันมีคนขาย แล้วถามว่าลองไปถามไอ้คนขายว่าไอ้คนขายทำไมเวลาจับไปแล้วทำไมมึงจึงขายมันก็ตอบว่าเพราะมันมีคนเสพ กลับมาดูว่าวันนี้เราสนใจในคนในครอบครัวเราแล้วหรือยัง ถามว่าเรารู้หรือยังว่าวันนี้คนที่เสพยาเสพติดตอนนี้เรียนต่ำสุดอยู่ชั้นอะไร ตรงนี้ก็พอแล้ว พ่อจากลูกลูกจากพ่อพ่อฆ่าพ่อพ่อฆ่าลูกด้วยสารพัดอย่างนี้ทุกวันเพราะยาทั้งสิ้นเลย
เกิดเหตุใจแทบสลาย เมื่อต้องเห็นลูกน้อยตกอยู่ในเงื้อมมือของคนบ้าคลั่งที่ไม่ใช่คนอื่นไกล